สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Destiny Go กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะไม่ได้มาเปิดกาชา หรือเราจะไม่ได้มาทำอะไรกันเลยนะครับ เราจะมาพูดคุยกันดีกว่านะครับกับเกมนี้เนาะ คือ เรียกว่าไงดี ช่วงนี้เนี่ยคือผมก็เรื่องแบบมีเวลาว่างเยอะไงหลังจากเคลียร์งานต่างๆไปหมดแล้วนะครับ ก็ไปเผอิญเลื่อนเฟซอ่านเฟซดูนะครับ ผมก็แบบ ไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งของคนบางคนในกลุ่ม Destiny Go นะครับผมบอกว่าแบบ ขายรหัส Destiny Go หนึ่งพันห้าร้อย บาท อะไรเงี้ยแบบคนขายรหัสโพสต์กันขายรหัสเต็มไปหมดเลยนะครับผมคือแบบ ผมในใจก็คิดนะว่าแบบเชี่ยคือนอกจาก วี ไอ พี เขาจะยังแบบ วี ไอ พี เจ็ด วี ไอ พี แปด แล้วอะเข้าใจป่ะท่านผู้ชม วี ไอ พี เนี่ยแม่งมันต้องเติมเยอะนะเว้ยกว่าจะ วี ไอ พี หก เจ็ด แปด เนี่ยคือมันต้องเติมเกินแน่ๆเกินประมาณ สี่พัน ห้าพัน อะกว่าจะขึ้นได้นะครับผม และคือเขาเอารหัสตัวเองมาขายในราคาที่พันห้าแล้วแม่งโคตรถูกเลยเว้ยคือผมก็ไม่เข้าใจแบบ ทำไมคุณถึงขายรหัสวะแต่ก็เข้าใจเลยนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยเรียกว่าไงดี มันกำลังอยู่ในช่วงขาตายนะครับผม อ้าวแล้วทำไมท่านผู้ชมถ้าสมมติท่านผู้ชม ถามว่าทำไมเกมนี้มันกำลังอยู่ในช่วงขาตายหรือก็คือมันอาจจะไปต่อไม่ได้แล้วหลังจากนี้หรืออาจจะมีสิทธิ์ที่เกมตัวนี้เกมทางตัวเกมเนี่ยอาจจะปิดตัวลงเลยก็ได้นะครับผมก็แบบ ก็มีสิทธิ์สูงมากนะกับเกมนี้เนาะแต่ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ย น่าจะเปิดได้อีกประมาณถ้าให้ผมเดานะน่าจะสองปีไม่ก็สามปีอะ ถ้าอันนี้คือสุดๆแล้วนะครับผมผมคิดว่ากว่ากว่าเกมนี้จะปิดเนาะก็สองถึงสามปีเลยแหละและทำไมเหตุผลที่เกมนี้เนี่ยมันกำลังจะตายนะครับผมคืออย่างแรกเลยนะครับที่ผมคิดนะ ตัวละครนะครับผมอย่างแรกคือตัวละครเลย ทำไมตัวละครถึงมีส่วนเกี่ยวข้องกับการ ที่ตัวเกมเนี่ยมันกำลังจะเป็นขาตาย ก็เพราะเนื่องจากว่าเกมนี้นะมันมีตัวละครเยอะมากเลยใช่ไหมท่านผู้ชมและกว่าเราจะปั้นตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยเราต้องเปิดให้ได้ซ้ำแล้วก็มาปลดดาวให้ขึ้นดาวเยอะๆแล้วถึงจะ up level max max level ให้เยอะขึ้นได้ใช่ไหมครับท่านผู้ชม ไอ้ตรงส่วนนี้เนี่ยคือสายฟรีกับสายเติมมันก็จะมีข้อด้อยกับข้อดีต่างกันนะครับผมคือสายฟรีเนี่ยก็จะมีแบบช่วงเวลาที่ต้องเก็บเพชรแล้วค่อยมาเปิดหาตัวละครที่เขาต้องการส่วนสายเติมเนี่ยคืออยากได้ตัวละครไหนก็เติมเอาเติมเอาเปิดหาเอาเปิดหาเอาอะไรอย่างนี้นะครับผมก็มันจะทำให้เกิดช่องว่างระหว่างสายฟรีกับสายเติมอย่างมหาศาลเลยนะครับตรงนี้กับการปั้นตัวละคร และยังไม่แค่นั้นเว้ย สิ่งที่ทำให้สายฟรีกับสายเติมเนี่ยมันห่างชั้นกันไปยิ่งกว่าเดิมอีกเนี่ยก็คือการทำ ยู อาร์ นั่นเองนะครับผม ซึ่งการทำ ยู อาร์ เนี่ยก็คือเราต้องทำตัวละครตัวนั้นเนี่ยขึ้นหกดาวก่อนนะครับผมถึงจะทำ ยู อาร์ ได้ซึ่งตรงนี้แหละนะครับท่านผู้ชม ทำให้สายฟรีกับสายเติมห่างชั้นกันไปอีกซึ่งก็จะทำให้คนที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยมันก็จะน้อยลงไปอีกนะครับผมเพราะว่า ก็ไม่สามารถไปสู้คนอื่นได้ไม่สามารถแข็งแกร่งเท่าคนพวกนั้นได้เพราะว่าเขาเนี่ย บางอาจจะแบบยังทำไม่ถึงหกดาวมี เปิดหามีเพชรไม่พอในการเปิดหาทำ ยู อาร์ อะไรประมาณนี้นะครับผมคือส่วนใหญ่เนี่ยมันมาจากกาชาเว้ยท่านผู้ชมเข้าใจปะซึ่งการทำ ยู อาร์ เกมนี้เนี่ยแม่งต้องเปิดได้ซ้ำสี่ตัวนะครับผมถึงจะทำขึ้น ยู อาร์ ได้เนาะซึ่งแม่งแบบ ต้องใช้เพชรประมาณ หนึ่งแสน กว่าเพชรถึงจะเปิดหาสี่ตัวเลยนะครับซึ่งแม่งเยอะมากเลยเว้ย ซึ่งทำก็เลยทำให้สายฟรีส่วนใหญ่เนี่ยแม่งก็แบบ หงุดหงิดไงแบบกูจะไปผ่านด่านแม่งก็ผ่านไม่ไหวคือกูจะไปสู้ใครเขากูก็สู้ไม่ไหวกูต้องแบบหานั่งเก็บเพชรนั่งเปิดหาตัวละครคือกูกำลังตั้งใจทำตัวนี้อยู่อยู่ดีมีตัวอื่นที่แบบแม่งเป็นเบต้าเข้ามาแทนแล้วแบบกูต้องไปเปิดหามันอีกอะอะไรอย่างงี้นะครับผมคือแบบ มันทำให้ความห่างชั้นระหว่างสายฟรีกับสายเติมมันเยอะมาก ตรงส่วนนี้เนี่ยผมก็เลยคิดเข้าใจคนพวกนั้นเลยนะว่าแบบที่อยากขายดีเกมนี้แล้วเนี่ยเพราะว่า คือเล่นไม่ไหวแล้วบางคนอาจจะเล่นไม่ไหวหรือบางคนอาจจะแบบ ไม่มีแบบไม่อยากเล่นแล้วเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่มีมันคอนเทนต์มันน้อยมากเลยนะตอนนี้เอาจริงๆนะครับท่านผู้ชมเกมนี้เป็นเกมหนึ่งเกมที่คอนเทนต์เรียกว่าน้อยมากหรือค่อนข้างน้อยเลยนะครับผมคือมีอะไรให้เล่นบ้างอะ ก็เป็นแบบเคลียร์ด่านต่างๆเคลียร์ด่านเป็น stage stage ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็มีอะไรอะตีบอส World Boss ตี พี วี พี สอง พี วี พี ลงเมืองใต้ดินทำตรา ลงหอคอยหาอุปกรณ์นิดๆหน่อยๆลงศาลสับสูญเอาเหรียญไปแลกตัวละครอะไรเงี้ย เนี่ยคอนเทนต์มันก็มีอยู่แค่เนี่ยท่านผู้ชมเข้าใจปะคือผมเข้าใจนะว่าคือคนที่เลิกเล่นเป็นส่วนใหญ่กับเกมนี้เนี่ยมันแบบมันเบื่อแล้วไงการทำอะไรซ้ำๆเดิมๆอะไรหลายๆอย่างในแบบในหลายๆอย่างแบบเป็น routine ทุกๆวันอย่างเงี้ยแม่งก็แบบมันไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะครับในเกมนี้สิ่งที่น่าสนใจก็มีได้แค่ skin ตัวละครแล้วก็ตัวละครที่มันดีไซน์ออกมาได้ดูดีมากก็มีแค่นี้แหละนะครับกับเกมนี้เนาะ ก็ หลังจากนี้เนี่ยผมก็คิดว่าอาจจะอัพเกมนี้น้อยลงอะเนาะเพราะว่าหลังผมบอกเลยนะว่าหลังจากนี้จะมีตู้ตัวละคร ยู อาร์ มาเต็มเลยเว้ยคือหลังจากนี้นะมันจะอัพแต่ ยู อาร์ ยู อาร์ ยู อาร์ แล้วก็ ยู อาร์ เว้ย คือถามว่าผมอยากปั้น ยู อาร์ ไหมอยากแต่ถามว่าผมมีเพชรไหมผมไม่มีไงท่านผู้ชมเข้าใจปะ คือผมก็คิดว่าแบบกูจะหาเพชรยังไงให้มันได้เร็วๆวะมันก็มันมันมันยากนะเฟ้ยและนี่ก็เป็น ยู อาร์ ตัวใหม่นะครับอย่างกับเฮเลนเนาะก็แบบโอ้โห โอ้ เนี่ย ไม่ทันไรก็มี ยู อาร์ ตัวใหม่เข้ามาแล้วครั้งที่แล้วก็เป็นของเนี่ยอ่าหงจงก็แบบ โอ้โห คนที่เป็นสายเติมนี่ก็แบบเก่งขึ้นเก่งขึ้นทุกๆวันเก่งเอาเก่งเอาคนสายฟรีก็แบบกูไม่มีเพชรแล้วกูทำอะไรกูทำไม่ไหวแล้วอ่ะก็เข้าใจนะที่เขาจะเลิกเล่นกันไปนะครับผมแต่ก็แบบ ถามว่าผมยังจะคงเล่นเกมนี้อยู่ไหมผมก็ยังจะคงเล่นอยู่นะครับผมแต่ผมก็น่าจะอัพเกมนี้น้อยลงนะครับเพราะว่า คอนเทนต์น่ะมันน้อยมากเลยเว้ยท่านผู้ชมคือเข้าใจปะคือมันก็จะเล่นอย่างนี้ทุกๆวันน่ะมันมีอะไรน่าสนใจให้ท่านผู้ชมดูนะครับมันก็ไม่มีนอกจากการเปิดกาชาให้ท่านผู้ชมดูเนาะ อืม คลิปนี้ก็มาพูดเกี่ยวกับเกมนี้ประมาณนี้นะครับ ว่าเกมนี้มันกำลังอยู่ในช่วงขาตายนะครับ ขาตายเพราะว่าการทำตัวละครเนี่ยมันทำยากเกินไปแล้วก็การทำ ยู อาร์ เนี่ยมันทำให้ความห่างชั้นระหว่างสายฟรีกับสายเติมมันห่างชั้นกันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผม คือถ้าผมคิดนะเว้ย ถ้าเอาระบบ ยู อาร์ ออกไปเนี่ยแล้วและอยู่กันแค่หกดาวแค่เนี้ยแล้วก็ปั้นแข่งกันอ่ะน่าจะโอเค ถ้าอยู่ประมาณนี้มันจะโอเคมากๆเลยเว้ยเพราะว่ามันจะไม่ห่างชั้นกันมาก คือสายเติมก็จะมีตัวละครก่อนคนอื่นเขาแบบดาวเต็มก่อนคนอื่นเขาแต่สายฟรีก็ค่อยๆตามสายเติมได้ไง แต่พอมันมี ยู อาร์ เข้ามาแล้วเนี่ยคือแบบแม่งแบบไม่ทันอ่ะมันมันห่างชั้นกันเกินไปอ่ะคือมันแบบไม่ไหวนะครับผม ก็ ถ้าใครคิดจะเลิกเล่นผมก็คงต้องตอบรับด้วยความแบบ แบบ ยินแบบบอกแบบบอกแบบลาก่อนนะครับแบบ เอามือวันทยาหัตถ์แล้วแบบ ฉันฉันจะจำจำนายเอาไว้ในเกมนี้ลาก่อน ฉันจะไม่เสียฉันจะแบบฉันจะคงเล่นเกมนี้อยู่ต่อไปแต่นายเลิกเล่นไปแล้วแต่ก็แบบ ไม่เป็นไร นายจะเลิกเล่นไปแล้วแต่ฉันยังคงอยู่ตรงนี้นะ อะไรก็อะไรประมาณนี้เนาะก็แบบ เหมือนกับแบบอืม อย่างน้อยเขาก็มีประวัติศาสตร์เนาะกับในเกมนี้เนาะเพราะว่าถึงเขาจะเลิกเล่นไปแล้วแต่ ไอ ดี เขายังอยู่ในเกมนะครับผมก็ ถ้าสมมุติ ไอ ดี เขาเก่งก็จะมีอยู่ในติด leaderboard แหละเนาะประมาณนี้แหละนะครับผมก็นะ ก็เป็น moment ที่รู้สึกแบบ ค่อนข้าง moment ที่ดีเนาะในกลุ่ม Destiny Go ในช่วงหนึ่งนะครับผมว่าแบบคนก็เลิกลาจากกันไปแบบมหาศาลนะเนาะแบบ คือตอนเกมนี้เปิดใหม่ๆคนเล่นเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมจนแม่งต้องเปิดเซิร์ฟเพิ่มอ่ะแต่พอมาตอนนี้เว้ยคือแบบ ทุกๆเซิร์ฟเวอร์เลยนะเว้ยผมว่าผมเดานะทุกเซิร์ฟแม่งกำลัง player กำลังเลิกเล่นเลยกำลังแบบลดลงนะครับผมแบบลดลงรัวๆเนาะ ก็นะก็เข้าใจแหละอืม ผมก็เอาใจช่วยนะครับผมคือถ้าใครอยากเลิกแล้วเนี่ยก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยว่าอยากเลิกเล่นตอนไหนก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันก็ อาจจะปิดตัวลงในไม่ช้าอย่างน้อยก็คือหนึ่งปีสองปีประมาณเนี่ยปีสองปีอ่ะผมไม่เดาเลยนะก็อาจจะปิดไปแล้วนะครับกับเกมนี้เนาะ นี่ก็อาจจะเป็นความทรงจำสุดท้ายนะครับที่ผมทำคลิปกับเกมนี้ในช่องของเรานะครับผมแต่ก็แบบ เป็นประสบการณ์อันมีค่าเนาะเพราะว่าได้เสียตังค์ได้มี moment ดีๆกับเกมนี้บ้างได้เปิดกาชาหาตัวละครที่อยากปั้น ได้ทำคอนเทนต์หลายคอนเทนต์เลยนะครับกับการเล่นเกมเกมนี้ก็ รู้สึกมี story เนาะเออนะครับผมก็นะประมาณนี้กับคลิปนี้เนาะ ผมก็เอาใจช่วยนะกับคนที่พยายามเล่นเกมนี้ต่อไปนะครับเป็นสายฟรีก็ อย่ายอมแพ้แล้วกันผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณจะชนะคนอื่นๆได้นะครับถ้าคุณพยายามเล่นต่อไปเนาะแต่ถ้าคุณเล่นไม่ไหวก็ผมคงต้องแบบบอกลาแล้วก็จากลาด้วยกันรอยยิ้มอะเนาะ ประมาณนี้นะครับผม ก็หวังว่า ช่องของเรา จะจะยังมีเกมนี้ในอนาคตนะครับ ถ้าผม มีคอนเทนต์จะลงกับเกมนี้อีกนะครับผมก็นะ หลังจากนี้อาจจะไม่มีอีกแล้ว หรืออาจจะมีแต่นานๆทีจะมาทีนะครับผมก็ หวังว่าท่านผู้ชมจะรอคลิปเกี่ยวกับเกมนี้อยู่เนาะ ก็งั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ